นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะ แบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ พระและชาวบ้านวัดสักกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย ดีใจที่สหรัฐอเมริกา เตรียมคืนสองโบราณวัตถุล้ำค่าให้ประเทศไทยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เดินทางไปที่วัดสักกำแพงใหญ่ ตำบลสักกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ หลังมีข่าวว่าทางพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทัน ประเทศสหรัฐอเมริกา จะขอส่งคืนโบราณวัตถุจำนวนสองรายการให้แก่ประเทศไทย จึงเดินทางไปเพื่อสอบถามความรู้สึกของพระและชาวบ้าน ขณะนั้นพระมหาด็อกเตอร์ชัชวาลโอภาโส รองเจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัย เจ้าอาวาสวัดสักกำแพงใหญ่ ติดภารกิจอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ได้พบกับพระประมวลปัญญาวโร อายุ หกสิบสี่ ปี พระลูกวัดสักกำแพงใหญ่ ได้พาผู้สื่อข่าวไปดูในปราสาทหลังกลาง ที่มีร่องรอยฐานของโบราณวัตถุจำนวนสองรอย พระมหาด็อกเตอร์ชัชวาลโอภาโสได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ค่ะว่า เรื่องที่วัตถุโบราณล้ำค่านั้นมีอยู่ที่วัดจริงหรือไม่ เพราะตนเข้ามาบวชเณรหลวงปู่เครื่องซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสักกำแพงใหญ่ในสมัยนั้น และเป็นเครือญาติได้ส่งตนไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานคร จึงไม่รู้ว่ามีหรือไม่ และหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ถ้าประเทศสหรัฐอเมริกาจะส่งคืนวัตถุโบราณให้ประเทศไทย และกรมศิลปากรได้ระบุว่าเป็นสมบัติของวัดสักกำแพงใหญ่ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี และถ้าได้รับมาก็ถือว่าเป็นสิ่งของสำคัญที่ควรแก่การรักษาดูแล จึงจะนำไปเก็บตั้งไว้ในมณฑปซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อนาคปลกศิลา อายุกว่า หนึ่งพัน ปี เพื่อไว้ให้ญาติโยมได้กราบไหว้บูชา คู่กับหลวงพ่อนาคปลกด้วยค่ะ ด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อบริการและให้คำปรึกษาแก้ปัญหาด้านการเกษตรแบบครบวงจรค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะที่บริเวณโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงบริการทางวิชาการในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรแบบบูรณาการอย่างครบวงจรอีกทั้งสอดคล้องกับปัญหาความต้องการของเกษตรกรโดยความร่วมมือระหว่างนักวิชาการเกษตรของหน่วยงานต่างๆของส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในแต่ละสาขาทางด้านพืชสัตว์ประมงดินน้ำบัญชีและสหกรณ์เปิดบริการในลักษณะคลินิกต่างๆให้ผู้สนใจเลือกเข้าบริการตามที่ต้องการเป็นต้นว่าคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกสัตว์คลินิกประมงคลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชีคลินิกชลประทานคลินิกกฎหมายคลินิกเกษตรและสหกรณ์คลินิกข้าวคลินิกหม่อนไหมคลินิกยางพาราและบริการด้านการอารักขาพืชโอกาสนี้ส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้รณรงค์วันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดินดีน้ำดีชีวีมีสุขอย่างยั่งยืนพร้อมประกาศเจตนารมณ์ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันดูแลรักษาดินและน้ำอย่างเหมาะสมโดยเฉพาะเกษตรกรขอให้ไถกลบตอซังและหว่านพืชปุ๋ยสดหลังฤดูทำนาด้วยการหว่านปอเทืองและพืชตระกูลถั่วเพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินลดการใช้ปุ๋ยเคมีลดการเผาตอซังลดภาวะฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อีกทั้งลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยที่สำคัญช่วยสร้างรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตจากพืชปุ๋ยสดที่เก็บเกี่ยวเป็นรายได้เสริมหลังฤดูทำนาอีกทางหนึ่งด้วยซึ่งปีนี้คาดว่าจะมีการไถกลบตอซังและหว่านพืชปุ๋ยสดประมาณหนึ่งล้านไร่ค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษหนุนถนนต้นตาลเสริมการท่องเที่ยวชุมชนรำลึกถึงดาบวิชัยตำรวจบ้าปลูกต้นไม้กว่า สามล้านต้นค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ที่บริเวณป้ายถนนต้นตาล ถนนอุทุมพรพิสัย ปลางกู ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับทางหลวงชนบทศรีสะเกษ อำเภออุทุมพรพิสัย และอำเภอปลางกู ผสานพลังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายธุรกิจท่องเที่ยวหนุนถนนต้นตาลเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเพื่อรำลึกถึงดาบวิชัยสุริยุทธฉายาที่ประชาชนเล่าขานตำนานบ้าที่ปลูกต้นไม้กว่าสามล้านต้นให้อนุชนคนรุ่นหลังได้รำลึกถึงคุณงามความดีและความภาคเพียรในการปลูกต้นไม้ตามถนนสายต่างๆมาอย่างต่อเนื่องกว่า สี่สิบ ปีซึ่งการหนุนถนนต้นตาลเสริมการท่องเที่ยวชุมชนรำลึกถึงดาบวิชัยบริเวณพื้นที่เทศบาลตำบลโคกจานเส้นทางอำเภออุทุมพรพิสัยไปอำเภอปรางกูโดยมีการร่วมเสวนาตำนานต้นตาลสายนี้ สี่สิบ ปีคนปรางกูปลูกคนโคกจานดูแลเพื่อส่งต่อสู่ลูกหลานได้ตระหนักและหวงแหนมีนายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการเสวนา รวมกับนายอำเภออุทุมพรพิสัยนายอำเภอปรางกูประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนายกเทศมนตรีตำบลโคกจานนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัยกำนันผู้ใหญ่บ้านและลูกสาวดาบวิชัยสุริยุทธโดยถนนต้นตาลสายดังกล่าวเป็นถนนที่ดาบวิชัยขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปเยี่ยมบ้านที่บ้านโนนตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยเป็นประจำมาวันหนึ่งเกิดยางรถรั่วและอากาศร้อนมากที่สำคัญไม่มีต้นไม้ให้แวะพักเป็นร่มเงาหลบแดดเอาเสียเลยจึงได้พยายามปลูกต้นไม้และปลูกต้นตาลมาตั้งแต่วันนั้นในถนนสายนี้จึงถือเป็นถนนแห่งความภาคเพียรกตัญญูพร้อมเตรียมจัดมหกรรมตาลเสริมการท่องเที่ยวสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนอีกทั้งจะมีการนับจำนวนต้นตาลทั้งหมดจากอำเภอปรางกูถึงเขตจังหวัดสุรินทร์จากอำเภอปรางกูถึงอำเภออุทุมพรพิสัยและจากอำเภอปรางกูถึงอำเภอขุขันธ์พร้อมปักหมุดยืนยันเบื้องต้นจะมีการบวชต้นตาลและปลูกต้นตาลเสริมเพื่อรำลึกถึงดาบวิชัยพร้อมจารึกว่าดาบวิชัยต้องไม่ตายจากใจคนค่ะ เหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับอำเภอเมืองศรีสะเกษนำจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิตกับโรงพยาบาลศรีสะเกษเพื่อเตรียมโลหิตสำรองนำไปไว้ใช้ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุและผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับอำเภอเมืองศรีสะเกษได้นำจิตอาสาอำเภอเมืองศรีสะเกษประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทีมงานอสมตลอดจนพระภิกษุจาก สิบแปด ตำบลร่วมบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลศรีสะเกษเป็นจำนวนมากเพื่อเตรียมโลหิตสำรองนำไปไว้ใช้ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุและผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องการโลหิตอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้เพื่อความไม่ประมาทและมีปริมาณโลหิตสำรองไว้ให้เพียงพอ โดยเปิดรับบริจาคโลหิตภายในหอประชุมเฉลิมพระเกียรติฉลองศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งได้มีจิตอาสาพร้อมใจสวมเสื้อเหลืองต่างยื่นความจำนงร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้เป็นจำนวนมากเป็นการร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือองค์พ่อหลวงของแผ่นดินและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อจะได้นำโลหิตไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุหรือผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตฉุกเฉินซึ่งปัจจุบันยังขาดแคลนโลหิตสำรองเป็นจำนวนมากนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจึงขอเชิญชวนเหล่าข้าราชการพนักงานสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนพ่อค้าประชาชนและนักเรียนนักศึกษาได้ร่วมบริจาคโลหิตทุกครั้งกับเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและโรงพยาบาลศรีสะเกษที่ออกรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ไปยังอำเภอต่างๆด้วยเพื่อจะได้มีโลหิตสำรองไว้ให้เพียงพอกับผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษยกตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์นำร่องชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุดหนึ่งร้อยตำบลตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะที่โรงเรียนกระแชงวิทยาหมู่ที่สองตำบลกระแชงอำเภอกระทะลักจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุดหนึ่งร้อยตำบลตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลของสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์โดยมีพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมลงนามความร่วมมือชูตำบลกระแชงอำเภอกระทะลักนำร่องชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนร่วมกันทั้งนี้สถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์ร่วมกับฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดชรบและอสมร่วมแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนและตำบลโดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งภายใต้ความเข้าใจและรับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดเพื่อให้เกิดกระบวนการป้องกันแก้ไขและบำบัดยาเสพติดภายใต้การมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้านชุมชนและตำบลอย่างยั่งยืนตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษและสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์จึงชูตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์เปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะผู้ป่วยจิตเวชจากการเสพยาเสพติดต้องบำบัดฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนโดยพื้นที่ตำบลกระแชงมีปัญหายาเสพติดระบาดในพื้นที่ และมีผู้ที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาใน ยี่สิบ หมู่บ้านโดยเร่งด่วนประมาณ สามร้อยห้า คน เบื้องต้นได้มีผู้แสดงตนและขอรับการบำบัดรักษาแล้ว สาม ราย ถึงอย่างไรก็ตามชุดปฏิบัติการจะบูรณาการตามกระบวนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด เป็นการให้โอกาสและคืนคนดีสู่สังคม คืนลูกหลานที่กลับตัวกลับใจหาครอบครัวที่อบอุ่น โดยใช้ระยะเวลาบำบัดรักษา สี่ เดือน เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก